สัปดาห์นี้รายการผู้ว่าพาเที่ยวต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการด้วยบรรยากาศดีๆที่บ้านรักไทยค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าที่นี่เย็นสบาย มีน้ำค้างลง พักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศอันอบอุ่นในบ้านดิน สไตล์จีนยูนาน กลางไร่ชาอันกว้างใหญ่ แน่นอนค่ะว่าสัปดาห์นี้ รายการผู้ว่าพาเที่ยวต้องพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมสิ่งดีๆที่บ้านรักไทย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของแม่ฮ่องสอน เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
你美丽的红唇散发着青春，你就是我生命中的那个人。你是我的人，
我是你的人，
从此我们是世上最幸福的两个人。
我要从清晨陪你到黄昏。
手牵手走过这一生，你是我的人，
我是你的人，
一定要做这世上最幸福的两个人。
我要用热情温暖你的心。
手牵手走过这一生。
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านรักไทยครับ อากาศเช้านี้สดชื่นเย็นสบายมากเลยครับ พบกันอีกครั้งกับช่วงรายการผู้ว่าพาเที่ยวทาง Tonwan CableTV วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่บ้านรักไทย หมู่ที่หก ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน บรรยากาศตอนเช้าของวันนี้ดีมากๆเลยครับ อากาศเย็นสบาย ช่วงเช้ามีหมอกลง จากมุมที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ จะเห็นหมู่บ้าน รักไทยที่ รายรอบอยู่บึงขนาดใหญ่กลางหมู่บ้าน ซึ่งสวยงามมากครับ ครับ บ้านหลังนี้ที่ข้างหลังนี้ที่เราเห็นนี่คือเป็นบ้าน ทรงจีนพี่น้องชาวจีนอยู่นานนะครับ ซึ่ง เป็นบ้านดินครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาพักตรงนี้เหมือนกับเราไปพักที่ เมืองจีนที่อยู่นานเลยครับ เมื่อคืนผมพักที่นี่นอนหลับสบายมากเลยครับ แล้วก็บริเวณพอผมออกมาข้างนอกเนี่ยก็มีสวนชา รอบๆเต็มไปหมดเลยครับ
谢谢你，亲密的爱人，我会永远珍惜这份缘。拥有你的日子那么温暖，你就是我生命中的那个人。
谢谢你，亲密的爱人，谢谢你给我的真心。拥有你的日子不再孤单，说一万句我爱你也不过分。
รอบๆตัวผมเนี่ยเป็นสวนชาของบ้านรักไทยนะครับ ชาเนี่ยเป็นสินค้าที่ มีชื่อเสียงของบ้านรักไทย โดยเฉพาะชาอูหลงที่นี่ แล้วชาที่ท่านเห็นนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะครับ มีน้ำค้างลง แล้ว เมื่อเราไปเก็บชาตอนเช้าเนี่ยเขาเรียกว่าชายอดน้ำค้างนะครับ ซึ่งผมได้ดื่ม ชายอดน้ำค้างและชาอูหลงแล้วเนี่ย รสชาติดีมากครับ หอมแล้วก็รสชาติ เข้มข้นเป็นชาที่ที่ชั้นดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อตอน เมื่อคืนเนี่ยตอนเย็นเนี่ย อาหารมื้อเย็นผมเนี่ยได้มียำใบชาเนี่ยก็คือเขา เขาได้นำยอดชาเนี่ยมาแล้วยำ อร่อยมากเลยครับ
你是我的人，
我是你的人，
从此我们是世上最幸福的两个人。
我要从清晨陪你到黄昏。
手牵手走过这一生。
ครับระหว่างสวนชาของบ้านรักไทยเนี่ยครับมี ต้นต้นท้อแซมเป็นระยะระยะ ซึ่งต้นท้อเนี่ยมัน ขึ้นบนพื้นที่สูง ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราได้มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยที่เขาอยู่บนพื้นที่สูงที่เกินระดับแปดร้อยเมตรขึ้นมานะครับแต่บ้านรักไทยเนี่ยมันประมาณระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับเพราะฉะนั้นที่ต้นท้อก็ดีอะโวคาโดหรือแมคคาเดเมียก็ดีจะขึ้นดีเพราะตรงนี้เนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยได้ปลูก พืชที่บนพื้นที่สูงซึ่งจะสร้างรายได้แก่พี่น้องชาวบ้านได้อย่างอย่างดีมากครับ
你是我的人，
我是你的人，
一定要做这世上最幸福的两个人。
我要用热情温暖你的心。
手牵手。
เบื้องหน้าผมนี้เป็นบ้านรักไทย ซึ่ง รายล้อมรอบบึงใหญ่ ดูบรรยากาศแล้วสวยงามมีหมอกตอนเช้าอากาศเย็นสบาย น่ามาพักผ่อนท่องเที่ยวครับ บ้านรักไทยเนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนาน ซึ่งมีความเป็นมาในอดีตที่น่าสนใจครับ อดีตทหารจีนคณะชาติกองพลเก้าสิบสามเนี่ยก๊กมินตั๋งเนี่ย ได้ มาตั้งรกรากที่นี่ เพราะว่า คณะของกองพลเก้าสิบสามเนี่ยได้ ตกค้างและก็ได้ช่วยเหลือ ประเทศไทยในการที่จะต่อสู้กับ ศัตรูก็คือคอมมิวนิสต์เมื่อสมัยนั้นนะครับ ทางรัฐบาลไทยทางแผ่นดินไทยก็ได้อนุญาตให้ลูกหลานของกองพลเก้าสิบสามเนี่ย ได้เปลี่ยนแปลงสัญชาติเป็นคนไทยและก็ได้ตั้งรกรากที่นี่ด้วยครับ บ้านแห่งนี้เนี่ยบ้านรักไทยเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเมตรครับ บ้านรักไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแม่ฮ่องสอน นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยว เพื่อดื่มด่ำกับการชิมชา ทานขาหมูหมั่นโถ อร่อยมากเลยครับ และมาสัมผัสกับวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่น่าประทับใจของชาวบ้านที่นี่ วันนี้ ผม จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับสิ่งดีๆที่บ้านรักไทยแห่งนี้ ตามผมไปชมได้เลยครับ